สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูฟักทองผัดไข่เนาะค่ะ เครื่องปรุงเราอันแรกอะ กระเทียมค่ะ สับไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ผงนัวก็รสดีจ้ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสน้ำมันหอยจ้ะ ไข่ไก่ค่ะ ใส่ห้าฟองค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ฟักทองค่ะ พริกแดงค่ะ ต้นหอมค่ะ ใบโหระพาจ้ะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะเลยเนาะค่ะ ใส่เป็นน้ำมันหมูเลยค่ะอยู่บ้าน กระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนเนาะค่ะ กระเทียมก็เริ่มหอมแล้วเนาะค่ะเราก็สิตีไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ นี่คือไข่เจียวเหรอคะ ผัดให้ไข่สุกก่อนเนาะค่ะแล้วใส่ฟักทองค่ะ ไข่ก็ได้ที่แล้วเนาะค่ะเราสิใส่ฟักทองลงไปผัดเลยค่ะ หอมค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าเนาะค่ะใส่กะว่าให้ฟักทองเพิ่นสุกเนาะค่ะ บ่ใส่หลายค่ะ รอให้ฟักทองสุกก่อนเนาะค่ะ จึงปรุงรสจ้ะ หลังจากฟักทองเขาก็ขึ้นมันแล้วเนาะค่ะนี่ก็คือสุกแล้วเนาะจ้ะเขาก็จะปรุงรสเลยค่ะบัด ใส่ซอสฝาเขียวลงไปเลยจ้า ซอสน้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายจ้า ผงนัวก็รสดีจ้า แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบเนาะค่ะ หอมเลยพี่น้อง เราจะใส่ พริกลงไปค่ะพริกแดง ผัดค่ะ ผู้ใดมีลูกมีหลานกินน้ำก็บ่ต้องใส่ก็ได้แล้วค่ะพริก นี่เฮา เฮ็ดกินเนาะค่ะกินเองในครอบครัวเฮาค่ะ ใส่ต้นหอม ผัดรอบนึงค่ะ ตามด้วยโหระพาเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยโหระพานะคะ หอมคักเลยพี่น้องค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับเมนู
ฟักทองผัดไข่ใบโหระพาจ้า
ฟักทองผัดไข่ใบโหระพาหรือว่า ไข่ผัดฟักทองใบโหระพาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ อี พีนี้ปิดคลิปไปตรงนี้พบกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ